นั่งนาอ่างน้าตมเป็นสถานที่เที่ยวใหม่สถานที่เที่ยวแร่งดลทสุดของเมืองเฟืองทางมานี่ก็เลกเติบแต่กะงามขนาดคนทางจากเวียงจันทร,ร์มานี่กับพ่อๆก็ไปวังเวียงเนาะแต่ว่าพวกเขาเคยไปวังเวียงแล้วกันเลย ยังบทันเคยมาเมืองเซืองก็เลยมาเมืองเซืองแต่ก็อยากไปพักแถวอันเื่อนแพนะ้องรากว่าอยู่นี่มีตู้ให้นั่งก็เลยคิดว่าเออจะมานั่งดินแถวตู้

này sập hàn, chỉ thục kiểu... Thầy hô con! I think right there is good I think right there เราหาดูแบบน,นีน้เออ k อ e p e อนมี n me, don't let me walk into the water. มีเถื่อนเศร้าได้ผเจะมีเถื่อให้นั่งดิทั้งเึิงนั่นเป็นเชื้อผักนะแค่แม่คู้ใดจยากนอนผัด Oh, mm hmm. ขาตู้ขอกันหลายเนาะแต่ก no, ็แบบอ๋อใช่ป่ะไอ้ตัวค่อยทิคยีเอาโอ้ค่อยค่อยทายค่อยทายค่อยซีทายให้อัน มื่อนี่คนโหลายปันรดน้องพบเจ้าเพราว่ามันเป็นวันอังคารใช่ไหมวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ต้องได้จองตู้ดวงหน้าทั้งนัน้นเป็นกำลังสร้างใหม่เผื่อใบต้อนหับตอนหับแขกตอนหับหนักทองเที่ยวโอ้ยงามแท้ <laughs> Sau ngắm của sao ngắm của tay Any tables you want to an an hương thắng Niba kể lại là không phải không thắng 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 Mm -hmm. She just got tired of walking. Mm -hmm. Yeah, we're lucky that we.

w e gonna go sit so w e gonna go sit close to the r e s room and บอเด้แพงดกอ๋อซาเขาลงซาเขาลงให้มิจเสองแสนห้าบอโอขึ้นราคาแล้วเนาะช่วงหม่ๆให้มิแสนแปดขึ้ แบบอยากเอาใกล้ห้องน้ำนี่ก็ได้นี่ก็ได้ to learn. This is a good example of this tool. Yeah. Oh, paper. I thought it was a <laughs> paper. I forgot a paper over here is melted. นำอิ n อยู่ไหมมาหอดินลหตู้ตตะ 10, นะคะิพันธ์นำใสใส่ชุดสีสเกน Oh. แดดกำลัตงตกตอนนี้แม่นอากาศดีขนาดวิวงามขนาดเลยทั้งทึงให้แม่นเพื่อนพักเลยก่อนเพื่อนเปิดใหม่ๆมันอ่าขึ้นละแสนห้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพื่นขึ้นสองแสนห้า ตั้งเหตุตอนแดก้างงาจากแนวติวะ ตะเวนกำลังตกเด้ออืมอันยูนี่นี่เพิ่นยูนี่ซิมีค่าตูบเด้อแค่แั่นตูบธรรมดาเลยเม็นห้าสิบพันขันตูบที่มีอ่างอ่างให้ให้อันเด็กน้อยดินให้เด็กน้อยดินน้ำนี่นะ เดซิมีจังสี่้อเป็นอ่างขั้นตูพ่มีอ่างแบบนี้ลัซิเมนแปดสิบพันนอกจากขันเร้าเก่าเฮือนเต้าเฮือนแี่ซิมากับเสือมากับเสือสามอันห้าสิบพันต่อมงหนึ่ง nha yeah, ngàn yeah. Yeah keep following me That's what it looks like กับกับกับับาำแล้วตะเป็นตกแล้วบรายูนี่เด้๋ยวเมื่อีนโอ้งามขนาดยุติเจอ so pretty งามขนาดบ้า งามขนาดเลยผับสุดท้ายก่อนเมืองงามขนาด